จากผลกระทบของพายุซันกาแล้วก็เนสาดในหลายประเทศนะคะ ช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ามาตามกันต่อเรื่องของโควิด -19 ล่าสุดมีรายงานนะคะว่าไทยพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์ XBB แล้ว 2 รายด้วยกัน โดยมีประวัติเดินทางมาจากทั้งฮ่องกงแล้วก็สิงคโปร์ ช่วงหน้ากลับมาติดตามรายละเอียดกันค่ะ
สินค้าจากเกษตรกรไทย คุณภาพดีที่แมคโคร แมคโคร มุ่งมั่นในการสนับสนุนเกษตรกรไทย เป็นช่องทางการกระจายผัก ผลไม้ สินค้าเกษตรคุณภาพดี จากเกษตรกรทั่วประเทศ ผ่านสาขาแมคโคร และออนไลน์ พร้อมตอกย้ำการเป็นหนึ่งในผู้นำอาหารสดมาอย่างต่อเนื่อง สอดคล้องกับการพัฒนาแพลตฟอร์มแห่งโอกาส ให้กับเกษตรกร และผู้ผลิตรายย่อย มีรายได้ที่มั่นคง และยั่งยืน แมคโคร มุ่งมั่นเคียงข้างเกษตรกรไทย
ถ้ามีอาการขาดวิตามิน B เนื่องจากความเครียด ผ่าตัด หรือเจ็บป่วย รักษาอาการขาดวิตามิน B ด้วย NAT B วิตามิน B รวม 9 ชนิด และโคลินไบทาเทรต NAT B จาก
Mega We Care.
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ 15 นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิลโลตัสปฏิวัติระบบสมาชิกให้ smart ขึ้นเป็นใหม่โลตัสใน Lotus Smart App ยิ่งช็อปยิ่งได้ Lotus Coin ใช้แทนเงินสดได้ง่ายทันใจ และให้โบนัส 2 เท่า พร้อมโปรรู้ใจเฉพาะคุณ โหลดเลย
ทรีทเมนต์ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใส ลองวาสลีนกลูตาไฮยาเซรั่ม Burst โลชั่นผสานกลูตาโกลและไฮยาลูรอน ประสิทธิภาพเหนือกว่าวิตามินซี 10 เท่า เผยผิว dewy ดูกระจ่างใสฉ่ำ glow ใน 5 วัน มีสูตรกลางวันและกลางคืน ลองเลย
คราบฝังแน่นอาจเป็นเรื่องท้าทาย ซันไลใหม่รับคำท้า พร้อมเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติ ช่วยขจัดคราบฝังแน่นได้เร็วขึ้นถึง 10 เท่า ทำได้มากกว่า เพราะเราเป็นได้มากกว่า ซันไลสูตรใหม่
วันนี้ไม่มัดผมแล้ว ปล่อยผมไปเลย จะลุยแค่ไหนไม่กังวลซันซิลสูตรใหม่ ผสาน 3 ส่วนผสมทรงคุณค่า รวมเป็น Active Infusion ให้ผมคืนทรงสวย จัดทรงง่าย หอมนาน ผมสวยไม่ต้องมัดซันซิลสูตรใหม่
เขาคือนายหน้าขั้นเทพผู้มีฝีปากเลิศ
ผู้ชายอย่างเขาก็คือปีศาจที่ทำทุกวิถีทางเพื่อจะปิดดีลให้สำเร็จ
ปีศาจเหรอ
แต่ความลำพองทำให้เขาถูกสาป คนกะล่อนต้องกลายเป็นคนซื่อ
ถ้าว่ามาอ่อยฉันนักก็ไปเตรียมเงินเธอ แต่คนอย่างเธอคงไม่มีเงินเก็บหรอกจริงไหม
ใจร้าย
เมื่อโกหกไม่ได้ เขาจะเอาตัวรอดในอาชีพนี้ได้อย่างไร
คอยดูเถอะ ฉันจะกลับมาเป็นที่หนึ่งให้ได้เลย
พบยามาพียามาชิตะโทโมฮิสะในพลิกกลยุทธ์นายหน้าอสังหา The Honest Realtor ทุกวันจันทร์และวันอังคาร 21 นาฬิกาทาง True Asian Mall True Vision ช่อง 120 และ 239
ที่สุดความบันเทิงระดับโลกที่นี่ที่เดียว สมัครทางออนไลน์ สแกน หรือที่ True Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ โทร 02 700 8000 กด 3
อยากสนุกข้างนอก แต่กลัวผิวคล้ำเสีย วาสลีน UV Extra Brightening พร้อมกลูตาโกลยกระดับผิวดู glow ใส เรียบเนียนใน 7 วัน ให้คุณออกไปสนุกอย่างมั่นใจ วาสลีน
เราอยากให้เขาได้ทานอาหารดีๆ ลงมือเลยคนอร์ซุปก้อน หอมกลิ่นหมูเพิ่มขึ้น ผสานกลิ่นเครื่องเทศ 4 ชนิด ให้แกงจืดหอมอร่อยกลมกล่อม พิเศษ 10 บาท ถึง 31 ธันวาคมนี้ที่ร้านติดดาวใกล้บ้านคุณ
สนับสนุนโดย จะวิตามินซีหรือ B12 ก็ต้องยันฮีวิตามินวอเตอร์
ยางโอตานิ ยางที่ทำให้คนในครอบครัวใช้ มั่นใจใช้ยางโอตานิ
มาดูเรื่องของสถานการณ์โรคติดต่อกันบ้างนะคะ อย่างโควิด -19 เองวันนี้ค่ะ ทางด้านของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็มีการรายงานนะคะ ว่าไทยพบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์ XBB แล้ว 2 รายด้วยกัน แต่ก็ย้ำนะคะว่าตอนนี้เองยังไม่มีสายพันธุ์ใหม่ที่น่าเป็นห่วง มีแต่สายพันธุ์ย่อยที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดตามคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งโรคนะครับก็คือโรคฝีดาษลิงที่วันนี้ทางกรมควบคุมโรคได้รายงานว่าพบผู้